ลูกเยอะอยู่นะคะ ช่วงนี้มะเขือพวงกำลังกำลังออกลูก พร้อมๆกับถั่วพูเลยนะคะ พอๆกับถั่วพู แล้วก็ช่อนี้นะคะ ดูค่ะ โห เป็น เป็นปีแรกนะคะ ที่อันจังปลูกมะเขือพวงดูนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นมะเขือพวงที่ปลูกจากกิ่งชำนะคะ กิ่งชำที่เอาไปเสียบดินเอาไว้เนาะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เพาะจากเมล็ดนี่น่าจะนานปีหน้านู่นเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันจังก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกมะเขือพวงด้วย วิธีการชำกิ่งค่ะ นี่ค่ะ อันจังก็ชำเอาไว้นะคะ ไว้ปลูกปีหน้านะคะสำหรับ เอ่อคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดที่บ้านเราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องสนใจมันก็ขึ้นเองเนาะ <laughs> เพื่อนใช่ใช่ไหมมะเขือพวงที่บ้านอาจังที่ไทยอะนะคะ ก็อันจะไม่เคยสนใจที่จะปลูกนะคะ มันขึ้นเองนะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่มีฤดูร้อนที่แบบไม่ยาวนานนะคะ ฤดูฤดูร้อนสั้นเนาะ แล้วก็มีฤดูหนาวค่อนข้างที่จะนานเนาะ แล้วก็หนาวมากๆอะไรอย่างเงี้ย อันจังก็จะแนะนำวิธีการนี้ค่ะ อันจังเคยทดลองแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยการใช้กิ่งชำนี่แหละค่ะ ที่ เอ่อได้มาจากเพื่อนนะคะ ได้มาจากเพื่อนที่อำเภอฟูจิใกล้ๆนี่เองค่ะ เขาให้มาช่วงนี้แหละเนาะ แล้วอันจังก็เก็บเอาไว้ในบ้านนะคะ คือเป็นกิ่งชำแบบเนี้ย แล้วก็เก็บไว้เข้าบ้านตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ พอฤดูใบไม้ผลินะคะ ประมาณช่วงพฤษภานะคะ อันจังก็เอามาลงดินค่ะ เนี่ยสามต้นนะคะ เป็นกิ่งชำสามต้นที่อันจังได้มานะ ลงดินเราก็ใช้เวลาแค่ประมาณสามถึงสี่เดือนนะคะ ก็พฤษภาใช่ไหมคะ ลงดินพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ช่วงช่วงสิงหาไปปลายสิงหานะคะ อันจังก็เริ่มเก็บมะเขือพวงกินได้แล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นานที่เขาจะออกลูกนะคะ ก็เป็นวิธีการสำหรับคนที่แบบอยากให้เขาออกลูกเร็วเนาะ อันจังว่าเนาะ ถ้าเกิดปลูกเมล็ดนี่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะเพื่อนๆ สำหรับคนที่อยู่ไทยเนี่ยก็น่าจะง่ายกว่านะคะ คือถ้าเกิดสามารถเอากิ่งมามาปักชำได้เนี่ยก็น่าจะเก็บผลผลิตได้เร็วกว่าการเพาะเมล็ดด้วยเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ วิธีการเลือกกิ่งนะคะ อันยังก็ไม่ได้ชำนาญอะไรมากนะเพื่อนๆ แต่ว่าส่วนใหญ่นะเขาก็จะเลือกกิ่งที่แบบแก่แล้วอะเนาะ ที่ไม่ใช่กิ่งอ่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้อันจังก็ลองใช้กิ่งอ่อนนะ ไม่ได้แบบแก่มากอะนะคะ คือกิ่งนึงเนี่ย อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยกิ่งเนี่ยนะคะ มันไม่มีดอกนะคะ อันจังก็จะตัดไปชำเนาะ เอาไว้ เอาไว้ปลูกปีหน้านะคะ ต้นนี้เขา เขาเพิ่งจะออกนะ เป็น เป็นต้นที่ เขาเพิ่งจะออกดอกนะ ปลายปลายปีนะ ก็เลยเดี๋ยวจะตัดไปชำนะคะ กิ่งนี้นะ กิ่งนี้น่าจะได้ประมาณสอง สอง สองต้นนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปชำเลย เนี่ยนะคะ เราก็จะได้ น่าจะได้สองกลิก สองกิ่งหรือสามนะ สองกิ่งหรือสามกิ่งนี่แหละ ตัดสั้นๆนะคะ ไม่ต้องตัดยาวเพราะว่า ตอนช่วงหนาวเนี่ย ถ้าเกิดตัดยาวไอ้กิ่งที่มัน ยาวๆมันก็จะแห้งตายนะคะ โดนความหนาวอะเนาะ อาจารย์ก็จะตัดใบออก ให้เยอะที่สุดนะคะ
อันนี้อาจารย์ก็เสียบเอาไว้เฉยๆนะเพื่อนๆไม่ได้ ไม่ได้คลุมพลาสติกแบบควบแน่นหรืออะไรอย่างที่คนอื่นเขาทำนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธี <laughs> วิธีแบบ ง่ายๆเลยนะคะของอันจัง เสียบเอาไว้เฉยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ <coughs> ก็เป็น อันนี้อันจังจะตัดนะคะ ออกเป็นสาม สามกิ่งนะคะ กิ่งบนนี้ไม่ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาอ่อนนะ อันนี้ค่อนข้างอ่อน นะ แล้วก็ตัดเอาใบออกนะคะ ให้เหลือแค่ใบเล็กๆ กิ่งเล็กๆพอนะคะ ยอดเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็ เสียบไปเฉยๆแบบนี้เลยอะ เสียบแบบนี้นะคะ เขาก็ติดเองนะ <laughs> อันจังแบบว่า ง่ายมากอะ คือมัน ที่นี่อากาศมันค่อนข้างเย็นด้วยละมั้งเนาะ ก็เลยแบบ น่าจะแบบเหมาะนะ เหมาะกับการ แตกรากหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เป็นดิน ดินแดงนะคะเพื่อนๆ ดินแดงแบบละเอียดละเอียดอะเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ย อันนี้เขาบอกว่าเหมาะกับการ ปักชำนะคะ เหมาะกับการปักชำกิ่ง ลองไปซื้อมานะคะ ตามแบบโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ตามที่ขายอุปกรณ์การเกษตรนะคะ เขาจะมีขาย ไม่มี เสียบจนไม่มีที่จะเสียบแล้วเนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยนะคะ ก็เสียบลงไปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็ จะค่อยๆแตกราก
อันนี้เป็นการสังเกตวิธีการสังเกตส่วนตัวของอันจังนะคะ ก็ คือถ้าเกิดกิ่งไหนเนี่ยใบนะคะ เขาแตกออกมาเยอะแบบเนี้ยนะ แล้วก็ เป็นแบบยอดอ่อนๆสดๆเนี่ยแตกออกมาเยอะนะคะ อันจังก็ คิดว่ามันน่าจะมีรากออกมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะขุดดูนะคะ อันนี้น่าจะมีรากเพราะว่าใบเขาออกมาเยอะแล้วเนาะ กิ่งอันนี้ ที่ชำเอาไว้นะคะ ดึงไม่ค่อยออกแสดงว่ารากน่าจะเยอะละ นี่ค่ะ โอ้ย รากเยอะมากเลย เนาะ กิ่งไหนที่เขาแตกใบเยอะนะคะเพื่อนๆก็ ลองดูนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาจะออกมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวมาดูอีกกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ก็ใบ ใบเขียวๆนะคะ เขาแตกออกมาเยอะเลย ก็ได้เวลา น่าจะได้เวลาถอน อ๋อ มีแค่นี้นะคะ เสียบไปใหม่ <laughs> เสียบให้เขาแตกรากใหม่นะคะ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ก็ เหมือนจะมีรากละ แต่น่าจะน้อยอยู่ อ๋อ ยังน้อยแต่ว่า แต่ว่าก็ยาวแล้วนะคะเพื่อน อันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่กระถางนะคะ แยกใส่กระถางเอาไว้
และมาดูผลงานค่ะ
ยาวมากเลย
ผลงานการเสียบมะเขือพวงของอันจัง <laughs> เสียบปักชำกิ่งนะคะ ดูค่ะ ราก รากแบบโอ้โห รากดีมากเลยนะคะ แล้วอันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ เป็นกิ่งแบบ ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีรากโผล่ออกมาตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆดู รากดีมากเลย เนี่ย อันนี้อันจังก็ เดี๋ยวพอหนาวเราจะเอาเข้าบ้านนะ พอช่วงพฤษภานะคะ ถึงจะเอาลงดินนะ ลงดินแล้วมันก็จะเป็นแบบต้นใหญ่ๆนะคะ แบบที่อันจังไปเก็บ
ผลงานนะคะ กิ่งชำมะเขือพวง ของปีที่แล้วนะคะ ที่อันจังได้มาปีก่อน แล้วก็เก็บ เก็บเข้าบ้านนะคะ ใส่กระถางเก็บเข้าบ้านหน้าหนาว แล้วก็ พฤษภานะคะ ถึงเอาพฤษภานี้มันเริ่มอุ่นแล้วเนาะ ก็เลยเอามาเสียบดินนะคะ ลงดินนะคะ ลงดินแล้วก็เนี่ยค่ะ อันจังได้เก็บกินหลายรอบแล้วนะคะ เนี่ย สามต้นนะคะ สองต้นเนี้ยจะออกเร็วกว่า แต่ว่าต้นนี้นี่ ต้นนี้จะออกช้าหน่อย แต่เขาสูงมากเลยเพื่อนๆ สูงท่วมหัวแล้วอะค่ะ เนี่ย ก็กล่าวว่าปีนี้นะคะ จะลอง ลอง ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาว ก็ดูว่าเขาจะรอดเปล่า เห็นหลายคนบอกว่ารอดอยู่นะคะ เนี่ย
อันจังก็จบคลิปนะคะ
สามต้น
การ ขยายพันธุ์มะเขือพวงสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มีฤดูร้อนที่ไม่ยาวมากนะคะ ไม่ยาวขนาดบ้านเรานะ <laughs> บ้านเรานี่ทั้งปีใช่ไหมคะ ก็ใช้ลองใช้วิธีนี้กันดูนะคะ เนี่ยออกเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดต้นเขาใหญ่ขนาดนี้แล้วอะปล่อยเอาไว้เลยค่ะ ไม่ต้องขุดเข้าบ้านแล้วนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้อันจังยังไม่ได้ลองนะคะ ไม่ลองยังไม่ลองว่า เอ่อเขาจะตายหรือยังไงนะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสามต้นที่จะทดลองนะคะ เอาไว้แบบนี้นะ เห็นหลายคนบอกว่า ถ้าเกิดต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องเอาเข้าบ้านเขาก็จะไม่ตายนะคะ แค่ เขาจะแบบใบเขาจะร่วงแล้วก็แห้งร่วงลงมานะคะ แล้วก็พอเริ่มอุ่นเนี่ยเขาก็ถึงจะแตกออกมาเองอะค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ